รถกูก็คันนิดเดียว ไหนจะขี้มันอีก กูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้น กูแค่พูดเล่นมากูอยากได้ของหนักๆหมายถึงว่ากูอยากได้เงิน โอ้ยลูกเอ้ย ครับผม อันนี้เขาเรียกว่ามาลัยเหรอ กูขอโทษ บางทีก็อย่าไปท้าคนจริง ผมเห็นเขาตัดต่อรูปวัวมาใส่หัวกูก็นึกว่าอย่าเลยอย่าทำกูเลย โอ้ โอ้ย เมื่อคืนผมไปร้องที่ แม่สอดผมเจอธนาคารเป็นท่อน กูว่าหนักแล้ว วัวตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยโล โอ้ วัวอย่าเพิ่งไปไหนลูกมาทองดำมึงอยู่ตรงนี้ โอ้โห ตำรวจครับจับกูเถอะครับ มาลูกทองดำกูจะพามึงมาแดกกัญชา คริสต์มาสบ้านพ่อมึงสิ กูดู มึงให้เด็กปสองดูเขาก็รู้ว่าต้นกัญชา สุขสันต์วันคริสต์มาสขอบคุณ ขอบคุณ ลูก ลูกพ่อไอ้ทองดำ เฮ้อ อ้อ อ้อเพื่อนหลัก <laughs> กูจะจำชื่อมึงไว้ถ้างานไหนมีคำว่าอ้ออยู่กูกวาดระแวงไว้ก่อนละ ขอบคุณมากครับพี่ชาย Merry Christmas and Happy กัญชา โอ้ มีคำอวยพรด้วยอะไรวะเนี่ยภาษาอังกฤษแม่งอ่านไม่ออกอีกกู โอ้โห คกหิน คกหินมันชลบุรีไม่ใช่เหรอ อยู่ที่ไหนนะ ปากข้าวสาร สระบุรีก็ทำคกหินอีกเหรอ โอ้โห ต่ำมันก็เหมือนชักว่าวอ่ะไม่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 สุภาพเท่าไหร่อ่ะ ขอบคุณครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อน กูจะบดกัญชากินฮะ โอ้ แม่สาวน้อยโอ้แม่ซานตี้ของพี่ โอ้ มีหนูคนเดียวที่รู้ใจพี่ก้อง นอกนั้นโคกหินล้วนๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มาเลยลูกสั่งสอนกูเลย ใครก็ได้อย่ามายืนอยู่ตรงนี้โคกหินหลุดใส่หัวมึงนะ โอ้ย กูไม่น่าขอซานตาคลอสเลยสงสัยซานตาคลอส มันแปลไม่ออกขอบคุณมากครับพี่สาว ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ย ขอบคุณครับโอ้ย มือนุ่มกว่าอีอันย่ำหอยใหญ่อยู่